สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการตกแต่งนะครับ เทคนิคการตกแต่งเซรามิก แบบ sgraffito นะครับ เป็นวิธีการตกแต่งที่เป็นเทคนิคในการ ทาเคลือบผิวเนื้อดินของชิ้นงานก่อนนะครับ ด้วย ดินสีนะครับ ก็คือดินที่เอาไปผสมสี ที่มีความ แตกต่างจาก สีของ ภาชนะนะครับ ตัวภาชนะที่ขึ้นรูปไปตั้งแต่ แรกนะครับ แต่เบื้องต้นเอาไว้ นะก็เอามาออกแบบลวดลายแล้วก็ มาแกะเป็นลวดลายต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือภาชนะนะครับที่เอามาใช้ก็คือ ถ้วยกาแฟนะครับ เป็นรูปทรงถ้วยกาแฟ อันนี้ก็เป็นการขึ้นรูปนะครับ ด้วยดินปกติที่เราใช้นะครับ ขึ้นรูปชิ้นงานเซรามิก นะครับ พอขึ้นรูปเป็น รูปถ้วยรูปภาชนะแล้วเนี่ยนะครับ เราก็เอาดินสีตัวเดียวกันเนี่ยนะครับ ที่มันแห้งนะครับตากแห้งเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาไป ผสมนะครับกับออกไซด์ให้สีนะครับทางด้านของเซรามิกนะครับ หรือว่าสี stain สีนะครับ เป็นสีเซรามิกโดยเฉพาะนะครับ เอาไป แช่นะครับ แล้วก็ปั่นรวมกันเป็นน้ำดินนะครับ เป็นน้ำดินสีขึ้นมา จากนั้นก็เอามาทาบนตัวภาชนะสีครีมสีอ่อนๆที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะของการทาทับลงไปนะครับ เพื่อให้เป็นความแตกต่างของสีผิว นะครับ หลังจากนั้นเราก็ถึงจะปล่อยให้มันหมาดนะครับ ปล่อยให้ภาชนะมันหมาดก่อน นะครับ ให้มันเซ็ตตัวดีๆนะครับ จากนั้นแล้วเราก็เอามาวาดแบบวาดลวดลาย นะครับ ตามความคิดสร้างสรรค์ของเราตามจินตนาการของเราได้เลย นะแล้วหลังจากนั้นนะครับ พอร่างเสร็จเราก็ใช้เครื่องมือนะครับ เครื่องมือในการแกะนะการขูดนะการสลักนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็น วิธีนะแบบเทคนิค sgraffito นะครับ นะคล้ายๆงานภาพพิมพ์เนาะถ้าเราเรียนศิลปะอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะคล้ายๆกัน นะครับ ก็คือเหมือนการแกะ woodcut อะไรแบบเนี้ยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้เครื่องมือนะแต่ทางเซรามิกเนี่ยนะก็ใช้เครื่องมือขูดให้เห็น ลวดลายก็คือลวดลายจะเกิดจาก ผิวสีดินนะครับ ที่มันแตกต่างกันระหว่างที่เราเคลือบทาเคลือบไปกับผิวดินที่อยู่ด้านล่างนะครับ ที่เราใช้ขึ้นรูปภาชนะ นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ วิธีการก็คือจะเลือกนะครับสี ที่ทาทับลงไปเนี่ยนะครับ ให้เกิดความแตกต่างกันนะครับ ถ้าสมมติว่าดินที่เราใช้ขึ้นรูปเนี่ย
นะ
มีสีเข้มนะครับ เราก็อาจจะใช้ดิน
เดี๋ยวอันนี้เลยบันทึกเป็น
ที่เป็นสีอ่อนๆนะครับ
YouTube ไปเลย
ผสม นะครับ สีสเตนสีออกไซด์ของเซรามิกเนี่ยทาทับ
แล้วก็เดี๋ยวให้ต้อม พูดตามภาพ
นะเพื่อให้เกิดความแตกต่างพอเวลาขูดออกไปแล้วเนี่ยสีมันก็จะแตกต่างกัน ใช่ไหมครับนะพอเวลาเผา นะสีที่ทาทับมันก็จะเป็นสีอ่อน นะครับสีที่อยู่ด้านล่างก็จะเป็นสีเข้มแต่เนี้ยที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยนะครับ
โอ้ดินอันนี้มันแห้งเร็ว
นะด้านนอกที่ทาทับลงไปมันเป็นสีเข้มนะครับสีน้ำตาลเข้มอันนี้เนี่ยสีเนี้ยที่เราเห็นนะพอเวลาเผาเคลือบ เป็นอุณหภูมิสูงแล้วเนี่ยเป็นงานเซรามิกแล้วเนี่ยมันจะมีสีเข้มกว่านี้เลยนะครับเป็นแบบว่า เขาเรียกว่า ช็อกโกแลตนะครับ dark chocolate เลยประมาณนั้นเลยนะครับเกือบดำหรือว่าดำสนิทไปเลย นะครับ นะก็จะตัดกับสีที่อยู่ด้านล่างนะพอเผาแล้วเนี่ยเนื้อดินตัวที่เราเห็นตอนนี้เป็นสีครีมเนี่ย มันก็กลายเป็นสีขาวนวลๆนะมันก็จะเกิดการตัดกันของสีพื้นผิว นะครับทำให้เกิดลวดลาย นะครับ อันนี้สาธิตให้เห็นนะครับก็ใช้ลวดลายง่ายๆเป็นลายกราฟิกง่ายๆนะครับ นะเป็นการ ทำแบบ ให้เราเห็นนะครับวิธีการกระบวนการ
ครับสวัสดีครับ
ในการ ทำในการใช้เครื่องมือ นะครับ การใช้อุปกรณ์ นะครับอย่างมือที่เราเห็นต้องคอยประคองอยู่ด้านบนเนี่ยก็คือเพื่อกดเอาไว้นะครับเพราะเวลาเรา แกะสลักนะหรือขูดนะหรือสร้างลวดลายเนี่ยนะครับมันจะต้องดันมันจะต้องกด นะครับใช้แรงกดใช้แรงดันเนี่ย นะภาชนะหรือว่าชิ้นงานของเราเนี่ยอาจจะ ตกหล่นนะครับเกิดความเสียหายได้นะครับ คือไม่มั่นคงนะครับเราจะต้องคอยจับ นะตอนไหนที่เราไม่ถนัดนะครับขูดไม่ถนัดเราก็สามารถพลิกนะครับสามารถจับหรือว่าจะยกขึ้นมาก็ได้นะครับ นะเพื่อให้เราได้ทำงานอย่างถนัดนะครับ นะเพราะว่าดินมันหมาดแล้วนะเราสามารถจับได้แต่เราก็ต้องระวังนะครับนะการสัมผัสการจับบางทีจับบ่อยๆสีเข้มเนี่ยที่อยู่บนผิวเนี่ยนะมันก็จะติดมือเรานะพอเราจับรอบๆด้านเนี่ย มือที่เราติดสีตัวเข้มๆเนี่ย นะครับมันก็จะอาจจะไปโดนพื้นผิวดินที่เราขูดออกมาแล้วที่เป็นสีขาวครีมเนี่ยนะมันอาจจะไปโดนแล้วก็เลอะได้ นะครับอันนี้ก็ต้องระวัง อันนี้ใช้เครื่องมือปั้นนะครับ นะกำลังขูดอยู่นะครับตอนนี้ผู้สาธิตกำลังใช้เครื่องมือปั้น เครื่องมือปั้นโดยทั่วไปเนี่ยมันจะมีอยู่2ด้านนะครับเป็นด้ามไม้ นะ ด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านโค้งนะครับเอาไว้ขูดความลึกความโค้งนะหรือว่าที่ขูดเมื่อกี้นะครับกลมๆอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้อีกด้านหนึ่ง ส่วนต้องการให้มันเป็นเส้นหรือว่าแนวระนาบเนี่ยเราก็ใช้อีกด้านหนึ่งของเครื่องมือ นะที่มันมีความแหลม นะครับ อยู่อีกด้านหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักเลือกใช้เครื่องมือ นะครับกับลวดลายที่เรากำลังจะทำด้วย นะครับ อันนี้จะเป็นลายเส้นแบบง่ายๆนะครับเห็นวิธีการใช้เครื่องมือ การขูดพื้นผิวเส้นเล็กนะครับ นะหรือว่าต้องการพื้นผิวที่กว้างๆเราใช้เครื่องมือตัวไหนด้านไหนอะไรเงี้ยนะครับ
มาป่ะลูกเหมือนดูไม่ค่อยสบายด้วย
อันนี้ก็เป็นการใช้เครื่องมือปั้น
เบอร์เกอร์มากินดีกว่าไหมแล้วเซเว่นพวกเนี้ย
นะครับตอนนี้ก็เริ่มเกิดลวดลายขึ้นมาแล้วนะครับที่แตกต่าง
วันนี้เอาเบอร์เกอร์ได้ไหม
นะครับ ให้เราเห็นว่า สีผิวของเนื้อดินเนี่ย มันมีความต่างกันชัดเจนนะครับเดี๋ยวพอเผาแล้วนะครับจะยิ่งเห็นชัดยิ่งกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็มีความแวววาว นะเป็นงานเซรามิกนะครับเคลือบ
ไปแมคโครกับแม่ซื้อกุ้ง
เสร็จแล้วสามารถเอาไปใช้งาน
เลยไปคีบแต่เรียกพอมันดีบอกว่าน้อง
ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับใส่อาหารใส่
ตอนแรกก็ไปยืนช่วย
เครื่องดื่มได้ตามปกติเลยนะครับ นะเหมือนงานขาย
ดีดีแสดงว่ามันสด
มันนอนอยู่ในน้ำเลย
เซรามิก
มันอยู่ในน้ำว่ายอยู่ในน้ำมันตัวใหญ่มากเลย
ทั่วไปตามห้าง หรือว่าตามร้านค้าทั่วไป
ปาร์ตี้เหรอตอนเนี้ยตายว่าปาร์ตี้อะไรพวกนี้มีงานก็ทำงานวันแรก มันบอกมันจะไปย่างกินคนเดียวที่ห้อง
<laughs> ที่เนี่ยเหรอ
ห้องเนี้ยห้อง
อันนี้ก็เป็นการใช้เครื่องมือเห็นไหมครับจะใช้เครื่องมือด้านกลมด้านที่มีความกลมความโค้ง
อ่า เออ
นะอันนี้ก็ปั่นขูดนะครับเพื่อให้เกิดลักษณะของลายที่เป็นวงกลมเห็นไหมครับ นะอันนี้ก็คือเทคนิคการใช้เครื่องมือเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เกือบรอบละนะครับ นะบางคนก็อาจจะออกแบบ คือลวดลายที่เราออกแบบเนี่ยสามารถ มีความหลากหลายนะครับบางคนชอบ ลายแบบเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ต้องเยอะนะครับก็อยู่ที่ความชอบของเรา นะ หรือว่าบางคนชอบแบบลายเยอะๆขูด แบบว่าอาจจะเต็มทั้งใบอะไรเงี้ยแบบนั้นก็ได้นะครับตามความชอบของเราได้เลย นะครับ จะเห็นว่าต้องใช้มือกดเอาไว้นะครับเวลาเราขูด เพราะเราต้องใช้แรงดัน แล้วก็กดนะครับ ต้องประคองตลอดเวลานะครับ
ไหวไหมจ๊ะ
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือปั้นนะครับที่เรา มีขายทั่วไปตามท้องตลาดนะครับสำหรับงานปั้น
มีการบ้านมีอะไรก็ทำการบ้านแล้ว นั่งอยู่ในห้องแอร์นี่นะ
นะครับปั้นดิน ดินน้ำมันนะครับ หรือว่าขูดเทียนอะไรเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันใช้เหมือนกัน นะครับกับอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นใบเลื่อยนะครับที่ผู้ใช้เนี่ยสามารถสร้างขึ้นมาเองได้นะครับ เป็นตัวใบเลื่อยที่ใช้งานแล้วนะครับใบเลื่อยเก่าๆใบเลื่อยเลื่อยเหล็กนะครับ ก็เอาไปเจียน นะครับ ทำให้มันมีความคมนะครับ เกิดเหลี่ยมเกิดมุมเกิดความแหลมนะครับขูดนะครับให้เส้นต้องการเส้นเล็กๆคมๆอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นผู้สาธิตก็จะใช้สลับกันไป นะครับ อันนี้ก็เป็นลายกราฟิกง่ายๆนะครับ เพื่อให้เราเห็นเทคนิควิธีการใช้เครื่องมือการทำ นะครับ สีที่ออกมานะครับ เกิดลวดลายยังไง นะครับ การขูด ลักษณะต่างๆนะครับ คือลวดลายนี้เราออกแบบ ตามที่เราชอบได้เลยนะครับ เนาะ ไม่ว่าจะเป็นรูปต่างๆนะครับ ตัวเลขตัวหนังสือเป็นงานกราฟิก
เดี๋ยวแม่ไปซื้อทิชชู่กับ
นะครับ
ไอ้เนี่ยกับกาแฟที่แมคโครไอ้ที่บิ๊กซีลูกจะไปด้วยหรือให้แม่ไปส่งบ้าน
หรือว่าจะเป็น ลวดลายจากธรรมชาติ
จริงๆไปไหมล่ะจะได้สดใสเนาะ
นะครับ ต้นไม้ใบไม้
เดี๋ยวพ่อเขาเลิกเขาก็จะไปกินอะไรที่สดใสสำหรับกิน
นะครับ หรือว่าจะเป็น หน้า
และก็ใกล้เสร็จแล้วด้วย
สุนัขแมว สัตว์ต่างๆอย่างเงี้ยที่เราชอบก็เราสามารถหาแบบหรือว่าออกแบบเขียนลงไปร่างลงไป
เพราะใกล้จะได้สดใสแล้ว
บนภาชนะนะครับ ก่อนที่เราจะขูดได้ นะครับ ถามว่าอันนี้ถ้าเราขูดเสีย นะเราจะแก้ยังไงเราก็สามารถทานะครับทาเอาตัวดินสีเนี่ยมาทาทับซ้ำอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ นะเกลี่ยๆให้เรียบไปก่อนแล้วก็ทา นะครับ อันนี้พอ ตอนนี้ผู้สาธิตน่าจะเสร็จแล้วนะครับเนี่ยงานพอมันเสร็จแล้วนะครับก็หมุนให้ดูรอบๆนะครับ ลักษณะลวดลายจะเกิดขึ้น นะก็ตามความชอบของผู้ ออกแบบหรือผู้คิดสร้างสรรค์ จากนั้นนะครับเราถึงเอาไปเผานะรอให้มันแห้งแล้วก็เอาไปเผานะครับเผาอุณหภูมิ 800 เพื่อให้มันเซตตัว แล้วจากนั้นเราก็เอามาพ่นน้ำยาเคลือบเซรามิกนะครับ แล้วเราถึงไปเผาเป็นงานเซรามิกออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทิชชู่ทิชชู่